สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ มาดู ที่นาป้าอรนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อเช้านี้ลุงเสือก็มาหว่านกล้าให้ป้าอรแล้วนะคะ ได้หนึ่งตาแล้วนะคะ นี่นะคะ หว่านกล้า ได้หนึ่งตาใหญ่ๆแล้วนะคะ วันนี้ป้าอรก็มาสับหญ้าออกจากคันเทนานี่นะคะ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี สังเกตได้เลยนะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็มาสับได้สอง สองคันเทนานะคะ วันนี้นะคะ นั่นนะคะ คันนี้เกลี้ยงแล้ว ป้าอรทำทำให้แปลนแล้วนะคะ นี่นะคะ คันเทนา นี่นะคะ ก็ที่ตรงนี้ก็ป้าอรก็จะให้ลุงเสือมาหว่านกล้าให้อีกนะคะ เดี๋ยวรอฝนตกนี่แหละค่ะ เย็นนี้นะคะ ตอนเช้าป้าอรก็จะให้ลุงเสือมาหว่านให้นะคะกล้าอีกตาหนึ่งนะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าอรก็ถือว่ามาทำภารกิจได้คันเทนาสองคัน ออกกำลังกายในตัวนะคะ หาหาคนมาทำให้ก็ไม่มีนะคะ หาจ้างคนมาทำให้ก็ไม่มีนะคะ หายากค่ะ คนที่ขยันขยันนะคะ ทุกวันนี้ ขี้เกียจกันหมดแล้วนะคะป้าอรไปหา ไปหาคนมาตัดหญ้าให้ก็ไม่มีนะคะป้าอรก็เลยต้องมาทำด้วยตัวของป้าอรเองนะคะ ก็ดีดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ นี่นะคะ คันเทนานี่ก็แปลนเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าป้าอรได้มาทำแล้วคันเทนาก็จะแปลนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอรพาเดินดูนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้ลุงเสือก็มาหว่านกล้าให้ โอ้ยไม่ใช่เมื่อวานนะคะ เมื่อเช้านี่นะคะ นี่นะคะ แต่ป้าอรมาไม่ทันนะคะป้าอรก็เพิ่งเดินทางมาจากบ้านนครพนม มาถึงนี่ก็ประมาณเก้าโมง เก้าโมงเช้านะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าอรขับรถมาคนเดียวนะคะ มาคนเดียว เมื่อวานนี้หลานมาด้วยนะคะป้าอรถึงได้กลับนะคะ วันนี้ป้าอรตั้งใจจะมานอนเป็นเพื่อนย่าพาสักสองคืนสามคืนนะคะป้าอรก็จะมาทำมาทำหญ้าให้ให้เป็นแปลนอย่างนี้นะคะ จากที่นานะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทีละคันทีละคันนะคะ คันนาใหญ่นะคะ ปู่ผ่อง ปู่ผ่องเอารถมาปรับ พื้นที่นานะคะทำคันแทนาใหญ่นะคะ ก่อนหน้าที่ป้าออนซื้อเป็นคันนาเล็กๆนะคะ คันนาเล็กๆ ทีนี้ปู่ผ่องก็มาปรับพื้นที่ ก็หลายปีแล้วนะคะปู่ผ่องปรับพื้นที่ เป็นคันเทนาใหญ่นะคะ ป้าออนทำได้สองแถววันนี้ สองสองคันเทนา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงไปข้างล่างนู่นนะคะไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว มาอะไรเนาะเด็กน้อยเนี่ย ฮะ แม่ ป้าออนจะกลับแล้วนะ หนูใส่รองเท้าด้วยนะลูก ใส่รองเท้าด้วยนะคะเดี๋ยวหินนะน่ะ หินนะระวังลื่นนะ
มีทางแห่งหน้าเป็น
ค่ะนี่นะคะกำลังจะขึ้นนะเนี่ยป้าออนกำลังจะกลับแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะอุปกรณ์ อันนี้ก็จะจะสับอีกรอบนึง เดี๋ยวค่อยสับนะคะ สับไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ หาคนมาทำให้ก็หายากนะคะ ไม่ใช่ว่าป้าออนไม่อยากจะให้คนทำให้นะคะ แต่หายากค่ะหายากมากๆเลยนะคะ ยากขึ้นเต็มเลยนะคะแต่ละคันนา โน่นค่ะ คุณ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ ป้าออนก็จะมาทำให้มันเป็นแปลนนะคะให้มันเป็นแปลน ทำไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ กว่าจะได้ดำก็คงจะเสร็จนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนให้ดูวิวรอบๆที่นาอีกรอบนะคะนี่นะ นั่นนะเป็นเขตต้นยางของ ของอีกเจ้าหนึ่งนะคะเนี่ยนะคะ แต่ละเจ้าเขาก็ปลูกยางไว้หมดแล้วนะคะรอบรอบรอบที่ป้าออนหมดแล้วนะคะ ที่โล่งๆนี่ก็จะเป็นของที่ป้าออนนะคะนี่นะคะ ที่ไม่มีต้นยางนี่จะเป็นของป้าออนนะคะไล่ลงไปยาวเลยนะคะสุดโน่นค่ะก็จะมีห้วยนะคะสุดโน่นนะคะ นี่ก็หกจะหกโมงแล้ว ป้าออนก็ ถือว่าวันนี้ก็ ทำภารกิจมาเยอะแล้วนะคะ มาทำ มาทำหญ้ามาเอาหญ้าออกจากคันเทนา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ ป้าออนก็จะทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ ก็ประมาณสองสามวันก็จะรู้ผลนะคะเพราะว่า ก็คงจะดูดีกว่านี้อีกนะคะนี่นะคะดูสิคะหญ้าโน่นใช่หมดเลยหญ้า นี่นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ต้นยางเพื่อนบ้าน ที่ของป้าออนก็จะโน่นล่ะค่ะ ที่โล่งๆนะใช่หมดเลยนะคะ ยาวลงมา ยาวลงมาเลยค่ะ นู่นนู่นนะคะ ก้าก็ ที่แห้งก็มีนะคะที่เป็นตมก็มีนะคะ แต่ป้าออนก็บอกให้ลุงเสือหว่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ป้าออนก็ภาวนาให้ฝนตกนะคะ พรุ่งนี้เช้าลุงเสือก็จะมาเอาอีกตาหนึ่งให้นี่นะคะข้างบนนี่นะคะไถไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะ